สบายดีพี่น้อง สบายยามแลงมื้อนี้ สิพาเราบ้านเลยพี่น้อง ไปหาบ่าวดาวพี่น้องมื้อนี้ บ่ได้เห็นหลายมื้อเลย อันนี้คือบ้านยามแลง เมื่อวานฝนตกพี่น้อง วันนี้ฝนบ่ตกเบิ่ง ทาง หลังฝนตกนะทางไปบ้านบ่าวดาว
ถ่ายอย่างนี้นี่ ถ่ายบนทางบ่
โอ้ ฝนตกถนนทางเปื้อนทางเข้าบ้าน โอ้ฮอดเฮือนบ่าวดาวเรียบร้อย
อ่า
โอ้เฮ็ดหยังนอกบ้านนี่
สบายดีพี่น้อง เขามาแต่หน้าฮะก็มาแต่หน้า
เดี๋ยวสิเข้าไปเล่นนำบ่าวดาวเบิ่งเนาะ
ได้จังเนาะเพิ่นได้อันกันสั่นใหม่เลยเนาะ
อัปเดตทางเนาะหลังฝนตกเบิ่ง ทางอันหน้าเฮือนบ่าวดาว
<laughs> บ่ต้องห่วงพี่น้องไปหนาเฮือน
นั่นก็หน้าเฮือนบ่าวเทิน
ได้ทุ่งยังมันลุกตุงตังเนาะ ได้อันอะไรนะ ไปกินบอลไหม เออ
สบายดีบ่าวดาวสบายดีเป็นทางการ
สบายดีอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยมานั่ง
เป็นจังได
ฮะ
หน้าเฮา
อันนี้ก็ได้ดำอยู่ได้ แต่ว่าน้ำเบิดแล้วก็เลยเขามาตะเวนมานั่งพักผ่อนอยู่นี่
เออ หน้าบ่าวลาวหากได้ดำสองไห้ หากได้ดำสองไห้พี่น้องเอ้ยหน้าบ่าวลาว
ดำซองหายติ
อ๋อยัง
ดำซองหายวะ
ดำสองไห้อ่า
อันนี้ก็ได้ดำหลายเติบโอ้คันพ้นบ่มากอะอยู่น้ำหวยใส่ก็คือสิพอได้กินอยู่ดอก เพราะว่าให้ใหญ่ก็แล้วแล้วเบิดแล้ว
อืม บ่เทินได้จ้ะ
จักไว้ใส่
อยู่กันเยอะ
ไอ้
เดี๋ยวโทรโทรมาสิอยู่เพื่อนบ่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโทรหาบ่เทินไปนะค่อยคุยกัน
แล้วมาสิว่างบ่เลี้ยงงัวบ่จ๊ะ
ฮักมัตนาบ่
แม่น
ยามแรงพี่น้องเอ้ยฮักมัตนา บ่เห็นกันเฮิงเติบแล้วนี่
จนพร้อมลงช่วงนี้
<laughs> น้ำหนักลงเท่าไหร่
ว่ามันค่ะ
บ่ได้ติดเลยลงหลายเติบเป็นสี่ห้าโลบ่จัก
เออ
สิติดอยู่บ่เนาะ
โอเคแป๊บนึงเอ่อเอาก็คุยกันไปเรื่อยๆพี่น้อง หลังจากเพิ่นมาแต่ไร่แต่นาเฮาก็อยู่นาเฮาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้
ช่วงนี้มันก็เวียกไผเวียกมันเนาะ
ขายเสื้อ
เอ่อช่วงนี้ช่วงนาไผนามันพี่น้องเอ้ย
เสื้อตัวไร
ยังบ่ได้ไป ยังบ่ได้ไปนั่นเพิ่น ก็ บ่เทินบ่อยู่พี่น้องเลี้ยงงัวมื้อนี้
น้ำหลัง
มื้อนี้ เอาของมาให้ของฝากจาก FC เนาะมาให้บ่าวดาวนี่
อ๋อ
นี่ เดี๋ยวลองใส่อันนี้เฮาเฮาใส่หมดแล้วแต่ว่ายังบ่ได้ซักเลยพี่น้องเอ้ย ลองใส่เลยป้ายยังติดอยู่เลย
เอาเลย งามบ่งามเอองามเลย
ลองดูมักสีใดอ่ะ
โอ้มันสิผ้าวักนะ
เอาสีผ้าลองสีผ้าแล้วสีแก้แก้หัวมีดอก เพราะตอนนี้มันเป็น
โอ้ยเบิ่งไงเออ
สกอตที่ติด อันนี้ซื้อถูกต้องไหมเนาะบ่ดาวโอเค
งามเลย โอ้ยบ่เสือเอองาม
นี่คือบ่ดาวเนาะ
เบอร์ยังเด็กแต่ตัวใหญ่ ใส่เบอร์
เว้ยมันเลียเบิ่งคือใหญ่เลย
M บ่อยอันนี้ M
เด้ L
อ่า L มันใหญ่
L บ่
เออใหญ่
ถ้า ถ้าลองเบิ่งมันมันมันสิใหญ่อยู่บ่
งามไหมเสือเอองาม
แก้ก่อนสิบมัน
เสือลายเด้
ลองเสือก่อน
อืม
บ่จะไร
เดี๋ยวเราลองมันจะแกะ
เพราะว่าส่วนลายใส่ใส่ตัวใส่
บ่จะไร
M
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่น้อง โอเคพี่น้องใส่เนี่ยมันก็บ่ใหญ่เลยใส่แล้วพอดีเลย
งามเลย
อืมกับบ่ใหญ่
งาม
อ่า
ก็ใส่ได้อยู่ปกติ
เอาแม่ไม่เชื่อเลย
ใช้ได้อยู่โอเค
แต่ว่าคัดตุ้ยคือแต่เก่ากับห่วยพอดี ลอง
<laughs> ตอนนี้จอยใช่ตอนนี้ของบ่เทินบ่เทินยังบ่มาเลยเนาะ ตัวนี้ก็สามตัวของบ่เทิน
เป็นใส่หยัง
ของบ่เทินใส่ M
อืม
ของเจ้า L เพื่ออ้วนเด้
มันก็บ่อ้วนแล้ว
เบิ่งมือ
<laughs> กูมือมันเริ่ม
S
ลด
S M L L คือใหญ่สุด
อืม
แม่นบ่
เดี๋ยวยืนมาก่อนมันใหญ่เด้อ
เบิ่งนี่งามบ่เออ
เออว่าก็บ่ใหญ่เลยเนาะ
งามบ่
ก็บ่ใหญ่พี่น้อง
ว่า เดี๋ยวก็ดู
งามเนาะเอองาม
เออก็บ่ใหญ่เลยปกติพอดีใส่พอดีใส่
นี่
พอดีพอดีใส่
จาก FC ทางกำแพงเพชรเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ลงมาลงมา
ทางทางกำแพงเพชรเพิ่นส่งมาให้ใส่
ลองเลยแล้วบัดนี้
ลองเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยพอดี
เอาบ่
เอาพอดี
งามงามเออ
ขอบคุณ
งาม
ขอบคุณ FC ขอบใจ
ขอบใจ เอฟซี เพิ่น เอิ้นเพิ่นได้ใดสิเอิ้นเพิ่นได้ใดเพราะว่าอายุเพิ่นประมาณเท่าใด
ส่งมาให้ใส่ อ่า ทางคุยทางเพชรคนว่าลุงพุ่นน่ะก็แนะนำลุง
อ๋ออะไรก็ขอบใจคุณลุง
คุณลุงทาง
ทางใดก็กำแพงเพชร
ทางกำแพงเพชร
ที่ส่งเสื้อให้
ส่งเสื้อมาให้พี่น้องงามๆเลยพี่น้องจัก
สี
เอองามเลยเอองาม
จักยี่ห้อหยังก่อน
อันนี้พูดจากกันแต่ว่าเป็น
เจ้า
ก็ยี่ห้อดังอยู่ตัวนี้เนาะ
แม่นยี่ห้อดังเลย
ยี่ห้อนั่นอยู่เด้อ ก็ถ้า FC ท่านใดฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกพี่น้องเอ้ยจักยี่ห้อหยังเป็นภาษาอังกฤษนี่คือเฮียนบ่ฮอดพี่น้องเฮียนบ่ถึง
โอ้อะ ใส่แบบบ่ต้องแกะอันนี้มันเพราะว่าเขาเจ้าสิบ่รู้ว่าเสื้อใหม่
เออราคามัน
มีราคาบ่
มีดิ
เดี๋ยวจะนี่ผู้ชาย
สองเก้าเก้าพี่น้อง
อ๋อ
ตัวนี้ของเขาเท่าไหร่ แต่ของเขาแพงกว่าเลยพี่น้องเลย สามร้อยตัวนี้สามร้อยเก้าสิบเก้า
มามาเปลี่ยนกันแพง <laughs> แค่มาเปลี่ยนกัน
เพราะมันมี
ตัว
มันอาจ
มันก็
มันอาจแต่ละตัวมันอาจจะบ่คือกันที่เน่สามเก้าเก้านี่
นี่สามเก้าเก้า
เออ เบิ่งเบิ่งเบิ่งอีกตัวหนึงใช่ไหม ตัวนี้ก็สามร้อยเก้าเก้าเนี่ยสุดยอดก็
เดี๋ยวบ่ขายบ่
ถ้าเป็นเงินบ้านเฮาก็
สามร้อยก็
แสน
ไล่ไปสี่ร้อยเลย สามร้อยกับเก้าสิบพันแสนเท่าไหร่
แสนซาว
เออแสนซาว
แสนยี่สิบพันพี่เนาะ
อ่า จะว่าผ่าผ่ามันดี
แสน แสนสองหมื่นเป็นยี่สิบพัน
จะว่าผ่าดีเนาะจะว่าผ่าดี
แสนสองหมื่นกีบสุดยอดพาดีเอ้ยเบิ่ง
ผ่าดีผ่านุ่ม ผ่าดีผ่านุ่ม
ก็เฮา เฮาใส่ก็
มันก็สบายแบบรู้สึกว่าสบายเลย
อืม รู้สึกว่าสบายตัวเลยพี่เนาะ อันนี้ก็ของบ่เทินเพิ่นเพิ่นบ่อยู่บ่เทินแล้วก็ ก็สิบ่ได้ถ่ายได้ของบ่เทินเพราะว่า อยู่แต่สองสองคนนี่แหละเพราะว่าโทรหาเพิ่นแล้วเมื่อกี้นี้
มันเลี้ยงงัว
เลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ยเพิ่นยังบ่เข้ามาหากตอนนี้ก็ค่ำแล้วแหละยังบ่เข้ามา เพิ่นก็ประมาณห้าโมงเย็น
อืม
ห้าโมงเย็นแล้ว บ่ดาวกันแล้วหน้าเรียบร้อย
มันดำเบิด
น้ำเบิดบ่
เบิดน้ำเบิดน้ำ
เออเบิดน้ำน้องรอฝนอีก
รอฝนอีก
ทีหนึง เกณฑ์ในของบ่ดาว
อืม
เหลือคันหนึ่งแล้วก็ เสื้อผ้าที่เหลือก็เหลือตัวตัวใหญ่มันพี่น้องแล้วก็เฮาสิไปแจก ให้
เดี๋ยวเช็ดนี่
ญาติๆซุม
นั่นดู
พ่อเฒ่าซุมลุงใส่เฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้อง
หนุ่งดำไห้ดำนาเนาะ
เดี๋ยวงาม อืมดำไร่ดำนาหรือว่าใส่นุ่งไปเที่ยวไปออกงานก็
นุ่งได้
นุ่งได้พี่น้องเพราะเสื้อมันก็ โอเคใหม่ๆแบบสิแบบเฮาเฮาใส่
บอกไม่ได้นี่
สีส้มเฮาก็เข้ากันอยู่
แต่ว่าจะได้
แต่สีผิว
มักจะได้สีนี้มักนะมักมักแห้งสี
เออ บุรีเนาะ
สีฟ้าอะไรกัน
สีฟ้าแต่อันนี้ก็เพิ่นอันนี้
สีดำนี่ก็เออมักอยู่เดี๋ยว แต่ว่ามันก็งามอยู่แล้วเพราะว่าผ้ามันดีเนาะ
ถือว่า ก็ ก็ขอบคุณในน้ำใจส่งเสื้อมาให้ใช้
ตั้งใจ ส่งเสือมาให้
อ่า นานถือว่านานเนาะสองเดือน <laughs> เพราะว่ามันไปบ่ได้พี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเสือก็มาผักอยู่อันอยู่ไส
อยู่มุก
อยู่มุกดาหาร
เสือมาพักอยู่มุกนะฮะเดือนปลายพี่น้องเอ้ย
นี่ก็มาผักอยู่มุกดาหารนะ เดือนเดือนกว่า
อ่าทางเพิ่นรวมเพิ่นส่งมาให้ก็ เกือบสองเดือนไปแหละพี่น้องแต่ตอนนี้ก็ได้รับเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
อ่า
ได้รับเรียบร้อย FC ทางกำแพงเพชรเพิ่นส่งมาให้งามๆสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องมาเล่นน้ำบ่ดาวคุยกันแบบเรื่องไร่เรื่องนาอะไรเพราะว่ายามนายามนี้เนาะ
อ่า ยามไร่ยามนาเนาะพี่น้องแบบว่า บ่ค่อยเห็นกันดอกมีแต่ค่ำจนมืด บางทีก็ดำนาก็มันมืดพู้นแหละบ่ค่อยเห็นกัน
<laughs> อืม
แต่ว่า
นี่ก็เป็นสปินมันถือมาให้สปินก็คือ
สาว
อืมแฟนบ่ลาวเองก็เพิ่นยังกักตัวอยู่ยังมาบ่ได้
จักมื้อเขาเขาเจ้าอะ
ประมาณ สามสี่มื้อพู้นแหละฟังเบิ่งว่าเพิ่นมาบ่แหล้วไอ้จักเขาสิเลื่อนหรือหรือลดหรือจั่งใด
แต่เก่าเขาให้จักมื้อ
อ่า เขากวดตรวจเรื่อยๆแบบว่า
ตรวจว่าเรามีไข้บ่นะบ่
ถ้าเออมีไข้หรือว่าบ่มีไข้ก็บ่มีไข้ในภายในสามมื้อเขาเจ้าก็สิปล่อยมาได้ยินว่าจั่งซั้น
เพราะว่าโควิดมันก็เริ่มลดลงเนาะแบบว่ามันลดลงแล้วมันผ่อนลงเบิดแล้ว
อืม อ่า
เพิ่นก็สิปล่อยตัวมาไวอยู่
มันก็สิปล่อยตัวมาไวเดี๋ยวถ้าปิ่นมาก็สิถ่ายสิพาไปรับพี่น้องพาพี่น้องไปรับเนาะว่าสิเป็นจั่งใด
เปิดเปิดโตหน้าตาแบบ
เปิดตัวหน้าตาจั่งใด
เปิดโตแฟนบ่าวลาวคนนั้นบ้าน
นั่นแหละพี่น้องไอ้บัดเพิ่นเบิดกำหนดกักตัวพู้นแหละพี่น้องตอนนี้เพิ่นกักตัว
พี่น้องได้เห็นแน่นอน
ได้เห็นแน่นอนพี่น้องฝากติดตามเรื่อยๆพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใด
จั่งใดก็
ว่าสิคือกันบ่
ขอบใจคุณลุงนั่นแหละที่ฝากเสือมาให้ได้นุ่งได้โอ้แพรดีอีหลี
ตัวงามๆเนาะ ตัวงามๆหาก็เห็นเห็นแต่ในรูปพี่น้องเห็นแต่ในรูปมันมาเบิ่งตัวจริงแล้วโอ้สุดยอดเลย
ตัวงามๆเลย งามเลย
ขอบคุณหลายสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยพ้อกันใหม่คลิปหน้าว่า
ไปละ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องให้ฮอดไวๆเพราะว่ายังบ่หลายนี่ก็เพิ่นก็สิผ่านกดแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs> ยังบ่หลายพี่น้อง
กดไลค์กดแชร์รัวๆเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าซอยดันให้ให้วิทย์ให้วิทย์อันนี่ก็สิเป็นเนาะวรรคที่หนึ่งว่าอะไรก็สิเป็นอุปสรรคตัวที่หนึ่งตัวที่หนึ่งผ่านไปแล้วก็รอตัวที่สองรอไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
อ่า แม่น
เพราะว่าเพื่อเฮาสิประสบผลสำเร็จก็ดนพี่น้อง
อืมกำลังใจก็ได้รับเลยพี่น้องเอ้ยรับมาเรื่อยๆกำลังใจก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะสบายดีเนาะ
ดน กำลังใจก็ได้รับมาเรื่อยๆ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย